สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนแต่งตัวเป็นแบบนี้กันนะคะ แบบคิวปิดน่ารักมุ้งมิ้ง ที่นี่ออกกันนะคะ อันนี้นี้ โอเค อย่างแรกเลยนะคะ อันนี้ก็คือ ตัวละครของน้องซัสเซตเองนะคะ แบบ ก็คือแต่งมาแล้วนะเองนะคะ
ไอ้กอย
เราจะมาสอนแต่งตัวกันแบบนี้นะคะแล้วเข้ามาใน
ไอ้กายมีต่อยความเอ็กดาเมจอะ
accessory อย่างนี้นะคะ กดที่หมวดและค้นหาพิมพ์คำว่าคิ้วนะคะ คิ้ว C นี่นะคะคิ้วแล้วมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะ อ่าสมมติว่าน้องเซ็กเชนะคะ
เอาจริงเขาไปเก็บให้ได้นะ
อยากได้หน้าตา เป็นอย่างนี้ ตึ้ง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคะเราจะลืม แล้วเอาของอะไรออกไปให้หมดก่อน โอเคแล้วก็พิมพ์ใหม่นะคะ พิมพ์เหมือนเดิมเลยคำว่าคิ้วนะคะ มีตัวอะไรบ้าง มี C U T E นะคะพิมพ์อย่างนี้แล้วกดค้นหา
ยิงได้เหรอ
แล้วก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้มุ้งมิ้งคาริโอกาลิเนะนะคะ นี่นะคะมันก็จะเป็นแบบสไตล์มุ้งมิ้งสวยงามน่ารักน่ารักนะคะ โอเคเราจะเอาหน้าตาก่อนนะ หน้าตาของเราจะเป็นอย่างนี้ น่ารักไหมน่ารักแน่โอเค ต่อไปเราไปที่ทรงผม ก็พิมพ์คำว่าคิ้วเหมือนเดิมนะจ๊ะ C I T E คิ้วนะคะ ทรงผมมันก็จะมีขึ้นมาแบบน่ารักนะคะ น่ารัก มากเลยนะคะทุกคน แต่มันก็จะโหลดอย่างนี้แหละค่ะตอนค้นหาเสร็จอะ โอเคจากนั้นก็เอาหน้าตาอย่างนี้นะคะ
เอาไปแล้ว
ไม่เอาอะ อะไรอย่างนี้ ต่อไปแล้วก็เอานี้นะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าคิ้วเหมือนเดิมนะคะ
เอาไว้นี่แล้วกันเอาวิ่งเร็วกับ
C C
Destruction แล้วกัน
C U T E คิ้วนะคะ
จะได้พังเตียงเร็วๆวิ่งเร็วกว่าพังเตียงเร็ว
หรือใครที่อยากจะพิมพ์พิมพ์คำว่าคิ้วปิดก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นสไตล์น่ารักอย่างนี้ ถ้าใส่หูฟังอย่างนี้ก็น่ารักน่ารักนะคะทุกคน
เหลือเหลือทีมไหนนะที่ยังไม่ได้เอาอ่ะโอ้
ต่อไปกระเป๋า แล้วก็จะไปพิมพ์คำว่าคิ้วเหมือนเดิมนะ
ออฟซิเดียน
C U T E คิ้ว อย่างนี้เลย มันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยนะคะทุกคน
ไม่ไม่รู้รู้รู้แต่จะไปพังเตียงเลย
โอเคนะคะทุกคน แล้วก็จะเลือกกระเป๋าอันนี้นะคะ
เย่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 
น่ารักมุ้งมิ้งมากเลยใช่ไหมคะทุกคน ใครอยากแต่งตามอย่างนี้หรือว่าให้ ให้แบบสไตล์ยังไงอีก ยังไงอีกนะคะ ให้พิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะคะ เราจะมาแต่งสร้อยคอนะคะ พิมพ์เหมือนเดิมเลยค่ะคิ้ว มันก็จะขึ้นมาแบบสไตล์น่ารัก มุ้งมิ้งอย่างนี้นะคะ อันนี้เราไม่ต้อง
ไอ้ต้นไอ้ต้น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 
หรือเอาด้วย โอเค เอาด้วยนะคะ อือฮึ
กูหนีกูหนีไอ้ต้นไอ้ต้นไอ้ต้น
โอเค น่ารักมากเลย อย่างนี้แหละค่ะ ต่อไปเป็นชุดก็ได้เหมือนกันนะ พิมพ์เขาว่าคิ้วเหมือนเดิมเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอาเสื้อสไตล์ไหนดีคะทุกคน
โว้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 ใจเย็นลูกพี่
สไตล์นี้ดีกว่าน่ารักจังเลยนะ
ลูกพี่
ใช่ไหมคะทุกคนน่ารักมากเลยเนาะ
ไว้โง่เอ้ย
ใครที่แบบว่าอยากให้แต่งสไตล์แบบ น่ารักหรือไม่ใช่น่ารักอย่างนี้นะคะแบบน่ารักออกดำอย่างเงี้ย น่ารักแบบออกดำก็บอกได้เลยนะคะเดี๋ยวจะเช่นลองไปค้นหานะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับแต่งตัวน้องน่ารักสุขมุ้งมิ้ง
ไอ้ต้นไว้เวลาสามวิ
นะคะคิ้วปิดนะคะ นี่สไตล์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะหรือว่าจะแต่งตามก็ได้นะหรือว่าจะแต่งตามสไตล์ตัวเองก็ได้นะคะแบบว่าตัวเองชอบแบบไหนก็แต่งตามนั้นเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องเซเซขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
หมูไก่
subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะแต่วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบุยโอย บุยบุย